สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ กำลังจะไป เดอะมอลล์บางกะปิ <laughs> ตอนนี้อยู่ที่บนเรือนะคะ ท่าเรือวัดศรีบุญเรือง ฝั่งนู้นเป็นศรีบุญเรือง อันนี้เป็นฝั่งคลองจันทน์ ถ้าไปนู่น เดี๋ยวจะไป เดอะมอลล์บางกะปิ ไปขึ้นท่าเดอะมอลล์บางกะปิ แล้วก็ไปต่อรถไปหมอชิด ต่อรถหนึ่งสี่ห้าหรือว่าสายเก้าหกไปหมอชิด ท่าเรือสิบสองบาท เรือใกล้ออกแล้ว เตรียมตังค์ เตรียมค่าเรือ เรือออกแล้ว เรือออกแล้วเรือออกแล้ว
จังใดก็คือความกันล่ะ จังใดก็คือความกันล่ะ ไปหาหมอแม่เลย
ออกแล้ว เดี๋ยวมีคนเก็บตั๋ว ไปขึ้นท่าเดอะมอลล์บางกะปิ